When the lights go out and we open our eyes, out there in the silence, I'll be.
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านทุกท่านครับก็อยู่ในเกมเศรษฐีของเซิร์ฟไทยนะครับเป็นกิจกรรมประจำวันพุธที่ สิบสี่ มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบครับ ก็เป็นอีเวนต์จี้ข้างล่างนะครับเป็นจี้ข้างล่างบ้านลูกโป่งแบบมีคริสตัลนั่นเองครับ ก็สำหรับความสามารถของจี้นี้ครับก็เหมือนเดิมเลยครับเพิ่มมา แปดเปอร์เซ็นต์ ครับจากจี้เดิมที่แล้วครับ เป็นจี้บ้านลูกโป่งรุ่นคริสตัลครับความสามารถของจี้ข้างล่างนี้ครับเมื่อมาถึงเที่ยวรอบโลกครับโอกาส สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นบินด่วนครับ และก็จะสร้างแลนด์มาร์คฟรีทันทีครับ ก็คือทั้งบินด่วนทั้งธงแห่งผู้นำผสมกันครับ ก็หาได้จากกิจกรรมแลกเปลี่ยนนะครับโดยการหาจี้บ้านคริสตัลครับเป็น A บวกครับสะสมให้ครบทั้งสี่หลังครับ ก็จะสามารถแลกเป็นจี้ใหม่ได้ทันทีเลยครับก็คือเป็นบ้านลูกโป่งนั่นเองครับ ส่วนจี้ A บวกนี่หาได้จากการสุ่มจี้ข้างล่างครับให้เจอลูกโป่ง รุ่นคริสตัลครับ สะสมให้ครบห้าชิ้นครับก็สามารถเอามาแลกเป็นตั๋วสุ่มจี้ข้างล่างสุดฮิตได้ครับซึ่งแต่ละครั้งที่เราได้ตั๋วสุ่มจี้ข้างล่างสุดฮิตครับเราก็จะได้บ้าน A บวกรุ่นคริสตัลมาด้วยครับแล้วก็อีกวิธีหนึ่งที่หาบ้านคริสตัลครับก็คืออันนี้ก็แจกฟรีครับเป็นลูกบาศก์เพนกวินครับก็จะ เปิดออกมาได้พวกจี้พวกนี้ครับทั้งสี่อันครับ แล้วเราก็จะได้หนึ่งชิ้นครับ ซึ่งในอีเวนต์นี้เราต้องการสี่ชิ้นครับผม ส่วนจี้ข้างล่างบ้านคริสตัล A บวกครับหาได้อีกช่องทางนึงก็คือการรวมจี้ข้างล่างครับ โดยการรวมจี้ A อะไรก็ได้ครับทั้งสองอันรวมกันครับ ก็จะสุ่มรับจี้บ้านคริสตัลนะครับ แต่มันค่อนข้างจะยากนิดนึงครับลองสุ่มดูครับ นี่ครับ ส่วนการรวมจี้ A บวกสองอันครับเป็นจี้อะไรก็ได้ครับแบบนี้จะเป็นการสุ่มรับแสงแห่งเกียรติยศครับผม ก็มันแล้วแต่ดวงนะครับ ก็ค่อนข้างยากนิดนึงครับผมสำหรับการรวมครับก็ไม่แนะนำให้ไปเล่นแบบรวมครับผม โอเคครับผมก็มาสุ่มจี้ข้างล่างกันเลยครับเพื่อหาลูกโป่งคริสตัลให้ครบทั้งห้าชิ้นแล้วก็ไปแลกเป็นตั๋วสุ่มจี้ข้างล่างสุดที่ครับ หรือไม่ถ้าโชคดีเราก็จะเจอบ้านคริสตัล A บวกเลยครับ สุ่มครั้งละห้าสิบเพชรนะครับผม กดครั้งแรกครับ ครั้งแรกมีชื่อขึ้นครับผมจะได้จี้ A หรือไม่ครับ สุดยอดมากครับได้มาแล้วสองชิ้นครับ ก็ขาดอีกสามชิ้นครับผม สุ่มไปอีกครั้งครับผมชื่อขึ้นครับรู้สึกว่าจะได้ง่ายครับสำหรับบ้านลูกโป่งครับ สำหรับจี้ลูกโป่งครับไม่ใช่บ้านลูกโป่งครับขออภัยครับ สามชิ้นครับผม ครั้งนี้ชื่อไม่ขึ้นครับ จะได้จี้เฮดเยอะพอสมควรนะครับ จี้เฮดนี่ได้ค่อนข้างเยอะใช้ได้เลยครับ มาสุ่มกันอีกครั้งครับผมห้าสิบเพชร ครั้งนี้ชื่อไม่ขึ้นอีกแล้วครับผม เหลือหนึ่งร้อยเพชรสุดท้ายครับสุ่มอีกครั้งห้าสิบเพชร ก็สำหรับคนที่มีเพชรมากๆครับ ก็ใช้ สองพัน เพชรก็จะได้จี้ใหม่ทันทีเลยครับ โดยการซื้อแพ็กเกจครับ จ่ายเพียง ห้าร้อย เพชรต่อครั้งครับ ก็จะได้จี้ A บวกไปทันทีเลยครับ ก็ซื้อ สี่ ครั้ง สองพัน เพชร ก็จะได้จี้ใหม่ไปทันทีเลยครับผม แล้วก็รอรับ สามร้อย เพชรครับ เสีย สองพัน เพื่อรับ สามร้อย เพชรครับผม โอเคครับผมก็ลองมาสุ่มด้วยกล่องสุ่มจี้คลังที่ดองไว้กันเลยนะครับ
A break, a pause, I wait. Oh, baby, 'cause I know I was the cause. Every time I close my eyes, I see your face. I'm longing for your kisses and your sweet embrace. Now you're saying you need time and that you need your space, and you don't know if things will ever be the same. But I will wait for you, and I'll do anything that you want me to. Just let me into your heart. Let me into your heart. Just let me into your heart. Let me into your heart. Just let me into your heart. Let me into your heart. Just let me into your heart. Let me into your
ก็สำหรับลูกบาศก์เพนกวินครับ ทางเกมก็แจกมาครับ ก็เป็นที่ A บวกที่เอาไว้ใช้นั่นเองครับ ที่สามารถเอามาแลกบ้านคริสตัลได้ครับ เป็น A บวกครับ ก็ลูกบาศก์หนึ่งจะสามารถเราเลือกได้สองอันนะครับ นี่ครับ ก็สองลูกบาศก์แล้วก็จะเลือกจี้ได้ทั้งสี่อันพอดีเลยครับผมนี่ครับทางเกมก็แจกมาหนึ่งอันครับ ก็คือเปิดลูกบาศก์นั่นเองครับ แล้วก็จะได้จี้บ้านคริสตัลมาทันทีครับผม ซึ่งเดี๋ยวลองมาแลกจี้ข้างล่างกันดูครับ เป็นจี้ข้างล่างสุดฮิตนะครับ ถ้าเราแลกจี้ข้างล่างสุดฮิตนี้แล้วก็เราก็จะได้จี้บ้าน A บวกมาด้วยครับ ก็ผมสะสมครบห้าอันพอดีครับผม กดรับรางวัลกันเลยครับ มาดูกันว่าจะได้จี้อะไรครับสุดฮิตจริงหรือเปล่า แว่นแดงของซากุระผม ไม่ค่อยฮิตเท่าไหร่ครับสำหรับจี้นี้ครับ นี่ครับผม ได้จี้ข้างล่างสุดฮิตแล้วก็จะได้บ้านคริสตัลมาจริงครับ ก็ได้มาแค่หนึ่งชิ้นครับ รวมที่เขาแจกฟรีก็จะเป็นสองชิ้นครับผม ซึ่งก็ขาดอีกสองชิ้น ถ้าใครมีเพชรก็ซื้อด้วยเพชรประมาณห้าร้อยเพชรครับ สามารถซื้อได้ที่ร้านค้าครับผม ก็สำหรับอีเวนต์นี้ครับมีการ์ดตัวละครเข้ามาใหม่ด้วยครับ เป็นอะไรเนี่ย เอฟ เอ โค ครับ ความสามารถของการ์ดตัวละครใหม่นี้ครับหาได้จากการท่องเที่ยวรอบโลกครับ ความสามารถก็คือเมื่อมาถึงพื้นที่ฝ่ายตรงข้ามครับ โอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จ่ายค่าผ่านทาง และไปยังพื้นที่ว่างภายในแถวครับ ความสามารถที่สองครับ เมื่อก่อสร้างโอกาส สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ก่อสร้างแลนด์มาร์คในพื้นที่ของฉันทั้งหมดภายในแถวเดียวกันครับ ก็คือสร้างแลนด์มาร์คทั้งหมดภายในแถวเดียวกันนั่นเองครับ ก็ถือว่าเปอร์เซ็นต์การ์ดตัวละครมันค่อนข้างที่จะน้อยเลยครับผมสำหรับ การ์ดตัวละครนี้ครับ ก็โอเคครับก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ ก็สำหรับอีเวนต์นี้ก็มีประมาณเท่านี้เลยครับผม ถ้าใครได้แล้วก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ เจอกันอีกทีคลิปหน้าครับผม